สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Gen C เอ็ม ซี Search ฝันให้ไกลแล้วไปกับเราค่ะ สำหรับวันนี้เป็นรอบ final ที่ผู้เข้าแข่งขันนั้น จะต้องโชว์ความสามารถให้เต็มที่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับ commentator ของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ หนุ่มหล่อมาดเข้ม คุณนัทเป็นโตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
และคนที่สองนี้นะคะ commentator ฝีปากคมค่ะ คุณเชาเก้
ครับ
แล้ววันนี้เรามี commentator กิตติมศักดิ์ที่เข้ามาร่วมตัดสินพวกคุณด้วยนะคะ ซึ่งท่านเป็นถึงกรรมการผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ Gen C ที วี นั่นเองค่ะ คุณสวนิตธรรมดี หรือว่าคุณอุ๋มค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ นี่ก็คือรอบ final แล้วค่ะ ที่เราจะมาดูความสามารถของผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง หก คนค่ะ แต่เราคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าคะแนนของเรานั้นแบ่งออกเป็น สอง ส่วนค่ะ ซึ่งเรามีคะแนนทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ส่วนแรกเป็นคะแนนจากการโหวตจากโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ทำการปิดผลโหวตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราจะมารู้กันค่ะว่าใครได้คะแนนโหวตเท่าไหร่ค่ะ และผู้ที่ทำคะแนนโหวตสูงที่สุด นั่นก็คือ คุณมะปรางค่ะ